ก็สวัสดีเนาะครับพี่น้องเนาะ พ้อผมเนาะครับ ซ่อมไปโจมไปเนาะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเหลาเนาะครับ เหลาว่าวเนาะครับ สำหรับสองห้องเนาะครับ สองห้องที่บ่ได้ใส่หางเนาะครับพี่น้อง ว่าเป็นหยังมันคือได้ปีกแหลมๆแนวนี้เนาะครับเนาะ สำหรับว่าวลำนี้ก็บ่ทันมีสนูเนาะครับ เฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นเนาะครับพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่หางเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งเนาะครับ นี่ผมกำลังขึ้นอีกลำหนึ่งเนาะ ไอ้เมตร 63 เซนเนาะครับ ตัวนี้เนาะ กลัวสิบ่ทันเฮ็ดสนูเนาะครับ มันบ่มีไม้แห้งเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เด็กน้อยเนาะ ก็ให้แล่นแนวนี้เนาะครับ <laughs> ก็คือบ่ได้มีสนูใส่เนาะครับ หันไม้ลายนี่ก็สู้ลมแฮงได้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับวิธีเหลาเนาะครับเนาะ เฮาก็เหลาแบบแข็งกกเนาะครับ ก็ไล่เลี้ยวไปเนาะครับเนาะ เลี้ยวไปฮอดปลายเนาะครับ แต่ว่าก็ให้คงความแข็งไว้ ให้พี่น้องเฮ็ดให้แข็งเลยเด้อครับ ให้แข็งไว้จักหน่อยหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ถ้าเฮาหันไม้ลายติ๋วมันลงจั่งซี้เนาะครับ มันจะเป็นปีกกลมเนาะครับ ถ้าเฮามาหันเข้าแนวนี้เนาะครับ มันจะออกเป็นปีกแหลมครับ ก็ให้เฮาเหลาแบบปกติเลยครับ เนี่ยพี่น้อง คันเฮาโก่งลายนี่มันจะเป็นปีกมนเนาะครับ คันเฮาโก่งลายกลับจั่งซี้มันก็จะเป็นปีกมนแบบปกติเนาะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นปีกแหลมเนาะครับ มันในเมื่อเฮาหัน หลังจากที่ผมได้ทดลองเนาะครับ กับมื้อคืนเนาะครับ ลมแฮงเลยครับนี่ ก็ถือว่าสู้ลมได้เลยครับ หันไม้ลายนี่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดยากแหน่อยู่เนาะ แต่ว่ามันก็สู้ลมได้ดีเนาะครับ เฮาก็ แต่ว่าก็ให้แข็งไว้แหน่จักหน่อยเนาะครับ ถ้ามันอ่อนแฮงนั่น ว่าวบ่ใส่หาง เฮ็ดอ่อนนั่นมันขึ้นอยู่เด้ครับ มันขึ้นง่ายแฮงเนาะครับเนาะ มันขึ้นง่าย มันก็ลงง่ายเนาะครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดปีกอ่อนนั่น เฮ็ดจั่งใดก็ขึ้นครับ แต่ว่าช่วงห้องนี่ก็บ่ต้องยืดใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ ยืดให้กินลมแหน่จักหน่อยหนึ่ง คือตัวนี้เด็กน้อยเนาะครับ เพิ่นขอไว้เล่นเองเนาะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดสนูใส่เนาะครับพี่น้อง ก็จะแล่นแนวนี้แหละครับ ก็ใส่สูตรเก่าเนาะครับพี่น้อง เหล็กถ่วงหัวเอาเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าไม้ตัว 163 เซนนี่ยังเป็นไม้สดเนาะครับพี่น้อง ผมก็จะตากมันแห้งก่อนเนาะ ตากให้มันแห้งสักพักหนึ่ง บ่คือตัวนี้นี่ ผมก็จะแบ่งกลางเลยครับ ผมก็จะเริ่มเหลาเลี้ยวไปแต่กลางเลยเนาะครับเนาะ เหลาขูดขูดไปแล้วเราก็มาเช็กปีกเอาเนาะครับพี่น้อง วันนี้เช็กปีกเขาเช็กแนวใดเนาะครับพี่น้อง ก็คือเราจะมัดเนาะครับ มัดแล้วเราก็ขีดไว้เนาะครับ ขีดไว้ ขั้นละ 15 เซนก็ได้ครับ ขีดขีดขีดยาวไปจนฮอดปลายเนาะครับ แล้วก็ใส่ตลับเมตรวัด วัดไปเป็นระยะเนาะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป๊ะปานใดเนาะครับ แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มันขึ้นก่อนเนาะครับพี่น้อง ให้ว่าวมันขึ้นก่อนเนาะครับ แล้วมันจะสิปรับแต่งง่ายเนาะครับ คือว่าวลำนี้ก็เอียงแล้วครับ ตัวนี้ก็ได้ปรับเข้าไว้เนาะครับพี่น้อง ว่าวจะเอียงมาลำนี้เนาะครับ เอ้ย อันนี้ก็เอียงมานิดเดียวเนาะครับเนาะ ผมก็จะใส่เป็นเข้าสามเหลี่ยมคือกันนะครับ แต่ว่าผมก็จะดึงกลางไว้เนาะ ผมก็เบิ่งในช่องเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมจะบ่แม่นแค่สามเหลี่ยมเนาะครับ ผมก็จะมีกลางโยงไว้นำแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ใส่ได้ดีครับ มันเข้าแนวใดก็ใส่ได้ดีเนาะครับเนาะ จะเป็นเข้าสามเหลี่ยมก็ใส่ดีคือกันเนาะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะครับ เข้า ส่วนเข้าเนาะ บ่เข้าผมก็จะตั้งไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ตั้งไว้ ให้เฮาไปแล่นเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าว่าวมันบ่จูบ เฮาก็ตกเคราลงเท่านั้นเนาะครับ เฮ็ดเครามันตั้งลงจักหน่อยเนาะครับ คันมันกินลมหลายแฮง คันเฮาย้านปีกมันหักเนาะครับ เฮาก็ขยับขึ้นเนาะครับ อันนี้สำหรับเคราเนาะ สำหรับสองห้องนี้ อันนี้ช่วงเอวผมนี่ ช่วงที่มัดหางนี่ครับ บ่แม่นสิ 10 เซนเท่านั้นนะครับนี่ แบบนี้ก็ขึ้นเนาะครับพี่น้อง ลูกนี่แข็งเนาะครับพี่น้อง ผมว่ามันอยู่ที่ปีกแม่ดีกว่านะ ก็บ่มีหยังเกี่ยวกันดอกผมว่า ว่าแต่เฮาเหลาปีกแม่มันได้เนาะครับ ก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ถ้าผู้ใดอยากเริ่มเฮ็ด แบบว่าอยากหัดเฮ็ดแบบที่บ่ใส่หางเนาะครับ ซึ่งผมก็บ่ได้เก่งเนาะครับ ผมก็เฮ็ดมาอยู่ปีก่อนๆ เนาะครับ ก็เป็นว่าวขนาดสามข้อไม้คือกันนี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวนั้นผมเฮ็ดปีกอ่อนเนาะครับ ปีกอ่อนน่ะขึ้นง่ายครับพี่น้อง ขึ้นง่ายแฮง แต่ว่าเวลาโดนลมแฮงเนาะครับพี่น้อง เพิ่นจะแล่นลงมาตั้งแต่ข้างบนเลยครับ แบบเพิ่นสู้ลมบ่ได้เนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็ลงมาเลยเนาะ บัดนี้ก็เลยมา แต่ว่าแบบปีกมนก็เหลาคล้ายๆ กันนี่แหละครับ แต่ว่าเฮามาหันลายติวมันสู้ลมเนาะครับ มันก็เลยออกมาเป็นปีกแหลมเนาะครับ ก็เหลาแบบเดียวกันเลยครับ ก็แบ่งสามส่วนเลยก็ได้ครับ แบ่งสามส่วนแล้วก็เหลา เหลา ก็เหลาไปคือแบบปีกมนเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาบัดมาหันลายติวมันสู้ลมเนาะครับ มันก็เลยออกมาเป็นรูปทรงแนวนี้เนาะครับ ก็ถือว่าขึ้นดีเนาะครับ สำหรับว่าวเฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นเนาะครับ ตัวนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่ส่ำนี้เนาะครับ ก็สวัสดีครับ